สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่คลิปที่ผ่านมา ผมพาทุกท่านดูวิธีการปลูกผัก สลัดในระบบน้ำวนหรือว่าระบบไฮโดรโปนิกในระบบน้ำวนนะครับ ก็ผมก็เคยลงคลิปเรื่องของระบบการทำงานของระบบน้ำวนไปแล้วครับหลังจากที่เราปลูกมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับสิ่งที่ผม ทำเป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องก็คือครับหลังจากเราปลูกผักแล้วนะครับ ใช่อยู่ครับถึงแม้ว่าเราจะปลูกในระบบไฮโดรโปนิกซึ่งเราไม่ต้องรดน้ำแต่สิ่งที่จำเป็นด้านบนก็คือเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของการพ่น นะครับที่ท่านเห็นนี้คือไม่ใช่สารเคมีนะครับอันนี้คือเป็นการพ่นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับซึ่งผมได้ผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้มาโดยเฉพาะนะครับสำหรับใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก แล้วก็ใช้กับพืชอื่นๆครับหมายความว่าทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นหรือว่าช่วงที่เราแบบมาดูแปลงเนี่ยผมก็จะไม่ลืมที่จะ พ่นสเปรย์นะครับพ่นสเปรย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ครับให้กับผักนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าผักนะครับเมื่อโดนนะครับความเย็นนะครับของน้ำจุลินทรีย์ครับผักก็จะมีความสดชื่นนะครับเพราะว่าความเย็นของน้ำเราต้องเช็คน้ำด้วยนะครับว่าน้ำเย็นไม่เย็นนะครับ เอามาพ่นประจำนะครับทุกวันนะครับผักก็จะสดชื่น นะครับก็จะช่วยเรื่องของ การให้นะครับมีระบบรากที่แข็งแรงนะครับกระจายและขยายตัวได้ดี นะครับแล้วก็ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะให้ธาตุอาหารนะครับในบางส่วนนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับพ้นถ้วยแล้วครับและสิ่งที่จำเป็นต้องดูทุกวันนะครับก็คือเรื่องของการดูตรงถังสารละลาย เอ บี นะครับเพราะว่า พืชนะครับเมื่อเริ่มมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับมันก็จะมีการดูดน้ำไปใช้ในกระบวนการต่างๆเยอะขึ้นนะครับน้ำส่วนหนึ่งก็จะเกิดการระเหยไปนะครับน้ำส่วนหนึ่งพืชนำไปใช้ ในกระบวนการเจริญเติบโตบางครั้งอุณหภูมิค่อนข้างสูงมากนะครับการระเหยของน้ำก็จะเร็วขึ้นนะครับน้ำก็จะลดลงนะครับเราก็ควรจะมีการเติมน้ำลงไปแล้วก็เพิ่มสารละลาย เอ บี และก็วัดค่า อี ซี นะครับแล้วก็ปรับให้เหมาะสมนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับก็ต้อง อย่าลืมครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ดูนะครับเป็นประจำทุกวันก็คือถ้าเป็นระบบ น้ำวนแบบนี้ครับซึ่งเป็นระบบเก่านะครับซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีนะครับ ท่อที่เป็นตัวปล่อยสารละลายนะครับ เอ บี นะครับ อยู่สองเส้นนะครับซึ่ง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ มันอาจจะมีพวกตะกอนต่างๆมาอุดตันทำให้ น้ำสารละลาย เอ บี นะครับตรงนี้ไหลนะครับไม่เต็มที่หรือว่าเกิดการอุดตันทำให้ รางตรงนี้ขาดน้ำนะครับต้องมีการเช็คทุกวันนะครับเช็คทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะครับเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเพราะว่าระบบ อันนี้เป็นระบบเก่าอยู่ครับระบบการปล่อยน้ำสารละลาย เอ บี เป็นระบบเก่าถ้าเป็นระบบใหม่ก็ผมสังเกตเห็นก็จะมีท่อรูเดียว น้ำนะครับไม่มีปัญหานะครับระบบน้ำนะครับที่มันไหลลงมาตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับที่ ปลูกผักนะครับโดยเฉพาะเป็นมือใหม่นะครับสำหรับผมก็เป็นประสบการณ์บางส่วนนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ การปลูกผักในระบบนี้ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้รดน้ำแต่สิ่งที่จำเป็นคือการ ช่วยนะครับทำให้พืชมีความสดชื่นคือการพ่น นะครับละอองนะครับของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป นะครับที่ต้นผักนะครับสังเกตว่าผักก็จะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับจากที่ผม ทดลองมานะครับผมก็จะพ่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับทุกวันนะครับช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงเย็น นะครับหรือว่าทุกครั้งที่เราเข้ามาตรวจแปลงนะครับ ผมก็จะพ่นเป็นประจำอันนี้เป็น เป็น สิ่งที่ผมทำ ประจำทุกครั้งนะครับไม่แน่ใจว่าที่ทุกท่านปลูกผักนะครับ ไฮโดรโปนิกไม่ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนิ่งหรือว่าระบบน้ำวนไม่ทราบว่าทุกท่านได้ทำแบบนี้หรือเปล่าครับอันนี้เป็น เคล็ดลับของผมที่ทำประจำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันปลูกวันแรกจนถึงก่อนวันเก็บเกี่ยวนะครับก็ใช้เป็นประจำต่อเนื่องครับจะทำให้ผักหนึ่งมีระบบรากแข็งแรงการเจริญเติบโตดีนะครับรสชาติดีด้วยนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ครับเล็กๆน้อยๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ